เพราะฉะนั้นถามต่อทั้ง3ท่านด้วยคำถามเดียวกันว่า แล้วสิ่งที่ควรจะเป็นในอนาคตคืออะไรขอชัดๆนะคะถ้าคุณธนากรตอบแล้วอาจารย์วิเชียรต้องเพิ่มประเด็นใหม่เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่ต้องแก้ อย่างคุณธนากรที่จะถามเลยว่าสมมุติเราทราบว่าประชาชนเห็นด้วยที่จะปฏิรูปเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะเริ่มต้นอย่างไรที่ชัดเจนเอาด้วยหมดแล้วเห็นดีด้วยเข้าใจปัญหาเหมือนจะรู้เรื่องเลยคนที่ตอบเนี่ยเหมือนเข้าใจประเด็นของกรรมาธิการอนุกรรมาธิการทั้งหลายเลยเราจะเริ่มต้นอย่างไรอาจารย์วิเชียรช่วยบอกหน่อยว่าอัตราส่วนที่อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นตัวเลข 70,000 ล้านที่ถ้าใบ100 หนึ่ง 28% จ่ายเข้ากระเป๋ารัฐถือว่าจ่ายภาษีรัฐสูงที่สุดที่ หลายคนอยากให้รู้นี่นะคะ แล้วเราจะควรจะมีสัดส่วนอย่างไรรวมถึงคุณกิติพงศ์ด้วยว่าทางออกที่ควรจะเป็นคืออะไรนะคะขอท่านละประมาณ5นาทีขอบคุณมากค่ะคุณธนากรก่อนเลยนะคะ
เราควรจะเริ่มต้นอย่างไรใช่ไหมฮะ ถ้าสมัยนี้ ถ้าให้ทันสมัยคือประชาชนต้องเป่านกหวีดนะครับ
อ๋อ <laughs> มีมาไหมคะ
แต่ว่าโอเค เราไม่ใช้มุกซ้ำนะครับ
ค่ะ
ง่ายๆคือประชาชนต้องแสดงเสียงนะครับว่าเราต้องการให้เกิดการปฏิรูปสลากนะครับในเมื่อเราเห็นแล้วว่าเงินมันไม่เป็นธรรมนะเงินออกจากกระเป๋าเราแต่ไปเข้ารัฐทั้งหมดแล้วมันไม่กลับมาหาเราเนี่ยมันก็คือต้องแสดงออกนะครับว่าเราต้องการให้เกิดการปฏิรูปสลากซึ่งแน่นอนครับประชาชนเนี่ยต้องการแสดงออกแล้วล่ะในความรู้สึกแต่ถามว่าเขาจะไปแสดงออกที่ไหนอันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราละที่เป็นคนทำงานภาคสังคมว่าเราก็มีหน้าที่ที่ต้องไปเปิดช่องให้ประชาชนสามารถมาแสดงสิทธิ์แสดงเสียงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยจะชวนกันอย่างนี้ครับว่า เราต้องการเสียงของประชาชนไม่รู้จะมุกซ้ำกับคุณสุเทพหรือเปล่านะฮะเราเสนอว่าเสียงที่จะไปเปลี่ยนนโยบายได้เนี่ยนะครับมันต้องเป็นเสียงที่มีหลัก7หลักขึ้นไปนะครับนะคือ
หลัก7 หลักหมายถึงจำนวนคนอ๋อค่ะ
หลักล้านจำนวนคนเสียงสัก1 ล้านเสียงเป็นอย่างน้อยนะครับที่จะทำให้ภาคนโยบายเนี่ยเขารับฟังนะครับคือประชาชนจำนวนหมื่นเขาบอกน้อยมาชุมนุมแค่หมื่นนี่ถือว่าน้อย
ค่ะ หมื่นเขาบอก 2,500 นะคะ
ใช่ไหมนะครับเขามีวิธีการใช่ไหมแสนก็อาจจะไม่เยอะนักนะครับเพราะพวกฝ่ายนักการเมืองที่เป็นผู้กำหนดนโยบายเขาบอกว่าตัวเขาเองคนเดียวเขาก็มาจากหลักแสนแล้วเพราะเราบอกว่าถ้างั้นเราต้องตั้งเป้าเป็นล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีเสียงของประชาชนนะครับออกมาส่งเสียงอย่างมีหลักฐานบันทึกนะครับว่าคน1 ล้านคนเป็นอย่างน้อยเนี่ยออกมาบอกว่าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเพื่อทำให้เกิดการปฏิรูประบบสลากนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นการแสดงออกที่มีน้ำหนักของประชาชนนะครับ
ค่ะ ซึ่งเราเชื่อและหวังว่าคนฝ่ายผู้มีอำนาจจะฟังเราใช่ไหมคะ
ใช่เขาน่าจะฟังเรานะครับคือถามว่าทำไมถึงต้องล้านนะครับคืออย่างที่อาจารย์วิเชียร
ค่ะ
พูดแหละประสบการณ์ของอาจารย์สองท่านพบว่าการจะแก้กฎหมายเนี่ยมันแก้ด้วยพวกเราไม่ได้ใช่ไหมมันต้องไปแก้ในระบบของรัฐสภานะครับทีนี้
ค่ะ
ระบบของรัฐสภาเนี่ยนักการเมืองเขาก็มีอะไรอยู่ในใจเขาอยู่ละนะครับเพราะนั้นเนี่ยถึงเวลาแก้เขาจริงเขาก็จะแก้ตามสิ่งที่อยู่ในใจเขา
ค่ะ
เราถึงบอกว่าเสียงล้านเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่มันบอกว่ามีประชาชนที่ต้องการอย่างนี้เยอะมากพอสมควรว่าถ้าคุณไม่ฟังเสียงคนเป็นล้านๆเนี่ย มันคงไม่ได้หรอกนะคงไม่ได้นะครับเราก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยเราขอนะครับเราจะ
ไม่ได้แล้ว
ไปทำอะไรล่ะเราตอนนี้เราใช้วิธีการว่าขอให้ภาคส่วนของรัฐนะภาคประชาสังคมทั้งหมดที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
ไปรวบรวมนะรายชื่อนะเอาเรื่องพวกนี้ไปคุยให้พวกเราได้เข้าใจให้ประชาชนเข้าใจว่าเงินของกองเงินจากกิจการสลากมันไม่เป็นธรรมยังไงแล้วขอให้ร่วมกันลงชื่อสนับสนุนนะครับขอชื่อขอเลขที่อยู่นะครับขอเบอร์โทรศัพท์ขอเลขบัตรประชาชนเอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาตัวบัตรมานะครับแต่ขอแล้วเราจะมีแบบฟอร์มให้นะครับมีแบบฟอร์มให้ช่วยกันกรอกมาแล้วมารวบรวมมาทางเราเราเป็นแค่ผู้ประสานงานผู้รวบรวมให้
ค่ะ ค่ะ
ตั้งเวลาสัก3 เดือนเนี่ยเอาเห็นไหม
ใช้เวลารวบรวม3 เดือน
3 เดือนครับ3 เดือนขอ1 ล้านรายชื่อนะครับ
เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนกำลังจะหมดแล้ว
พฤศจิกา นะครับ นะครับ
ก็น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์
กุมภาตีว่าสิ้นเดือนกุมภาเราจะตั้งเป้าเราจะหาให้ได้1 ล้านรายชื่อนะครับนะเพื่อให้1
ค่ะ
ล้านรายชื่อเนี่ยนะเป็นชื่อที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีอีก 10,000 ชื่อนะครับ
ค่ะ
ที่ลงชื่อพร้อมกันมีบัตรประชาชนสำเนาแนบไปด้วยเนี่ยเป็นชื่อของผู้เสนอกฎหมาย
อืม
เข้าใจไหมฮะนะมี 10,000 ชื่อเป็นผู้เสนอกฎหมายแต่1
ค่ะ
ล้านรายชื่อเป็นผู้สนับสนุนนั่นนี่คือเสียงอยู่เบื้องหลังนะแล้วก็นำกฎหมายเนี่ยนำเสนอสู่รัฐสภาเพื่อให้มีกระบวนการ
ค่ะ
การเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงในรัฐสภานะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะทำยังไงคือช่องนี้แหละครับเราต้องเป่านกหวีดด้วยวิธีการที่ไม่ต้องส่งเสียงครับเอาชื่อของเรามารวมกันให้เป็น1
ค่ะ
ล้านรายชื่อ
ค่ะอันนี้คือเรื่องวิธีการถูกไหมคะวิธีการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมและจะผลักดันต่อแต่ในฐานะประชาชนเนี่ยก็เป็นประชาชนคนหนึ่งฟังแล้วก็อยากจะถามต่อว่าอ้าวแล้วจะลงชื่อแล้วจะเสนออะไร เนื้อหาสาระหรือสาระสำคัญของกฎหมายที่จะเป็น กฎหมายของฉบับประชาชนเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก ของปี 2517 ตรงไหนอย่างไรบ้างอาจารย์วิเชียรน่าจะตอบได้ ว่าสัดส่วนรายได้ควรเปลี่ยนเป็นอย่างไร การปรับให้เป็นรูปแบบที่แยกกัน3ส่วนคือการกำกับดูแล การกองทุนการบริหารจัดการและการจัดการกองทุน3ส่วนนี้ควรแยกจากกัน ถูกไหมหรือจะต้องมีรายละเอียดอย่างไรที่ประชาชนควรทราบเพื่อหาแนวร่วมเขาจะได้รู้ว่าเขามาลงชื่อเพราะอะไรเขาได้อะไรสังคมได้อะไรประเทศชาติจะได้อะไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็ ต้องพยายามทำเรื่องที่ค่อนข้างเป็นเทคนิคเป็นเรื่องยากให้ฟังเป็นเรื่องง่ายภายใน5 นาทีนะครับก็คือ <laughs> ไม่เป็นไรครับคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างที่พวกเราเห็นกันแล้วนะฮะ
<laughs> ขออภัยค่ะ ค่ะ
คือถ้าพูดถึง ลอตเตอรี่เนี่ยเราจะเห็นภาพของปัญหาเนี่ยเยอะมาก นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราออกประมาณงวดละ72ล้านฉบับทั้งที่เป็นสลากปกติและสลากการกุศลรวมกัน 72
คุณธนากรบอกว่ากำลังจะออกอีก3 ล้านฉบับ
ครับกำลังจะออกอีก3ล้านเพราะว่ามีการเรียกร้องจากคนที่เป็นผู้ขายเนี่ยนะผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเป็น75ล้านฉบับทุกวันนี้เนี่ยท่านทราบไหมเงินที่เป็นเงินนอกระบบเนี่ยที่เกิดจากไม่ใช่หวยเถื่อนไม่ใช่หวยใต้ดินนะเป็นหวยรัฐที่ขายเกินราคาเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณธนากรก็ดีนะครับคุณกิติพงศ์ก็ดีก็บอกแล้วว่าไม่มีใครซื้อได้หรอกคู่ละ80บาท
ค่ะ
ซื้อคู่ละ100บาทก็คือฉบับหนึ่งเนี่ยเขาขายเกิน10บาท คือในทุก15วันเนี่ยจะมีเงินนอกระบบอยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย720ล้านบาท
อืม
ทุกๆ15วัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะ72ล้านฉบับขายเพิ่มฉบับละแค่10บาทนะครับ720ล้านบาทต่อ15วันนะฮะเอา24ไปคูณนะฮะเอา24ไปคูณเดือนหนึ่งเนี่ยนะ 1,400 ล้านเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ 16,000 ล้านที่เป็นเงินนอกระบบ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนโยบายสาธารณะตรงนี้เนี่ยยากมากตรงนี้คือจุดที่เป็นจุดเน้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่แปลกใจเลยนะครับที่คุณกิติพงศ์บอกว่าทุกหนักเนี่ยจะอยู่ที่นะครับผู้ขายรายย่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็สลากเหลือสลากอะไรคนที่รับผิดชอบปลายทางก็คือผู้ค้ารายย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจากอำเภอวังสะพุงก็ดีที่ขับขี่จักรยานรอบนะกรุงเทพเลยตามปั๊มน้ำมันเดินไปให้ท่านซื้อทั้งหลายก็ดีรวมถึงกระทั่งนะครับผู้ค้ารายย่อยที่อาจจะเป็นผู้ด้อยโอกาสนะครับนะทางสายตาหรือว่าได้โอกาสทางอื่นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้เนี่ยปัญหาที่ผมพยายามที่จะชี้ว่าการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบเนี่ยก็คงจะมองไม่ใช่เพราะปัญหาสลากเกินราคาต้องมองถึงต้นทางก็คือ นโยบาย
ค่ะ
นะครับคนกำหนดนโยบายนะครับมองไปเรื่องของการบริหารจัดการมองไปเรื่องของการเยียวยาผลกระทบทางสังคมและการแก้ไขปัญหาสังคม นะครับต้องยอมรับอยู่อย่างว่า สลากกินแบ่งเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะสร้างผลเสียกับสังคมส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็เอาเหมือนกับหนามยอกเอาหนามบ่งเอาเงินที่ได้จากกิจการสลากเนี่ยไปทำให้สังคมเข้มแข็ง
อันนี้ในต่างประเทศใช่ไหมคะ
ครับในต่างประเทศครับอาจารย์ธีรรัตน์เนี่ยทำวิจัยมาเยอะนะครับนะหลายๆท่านก็คงจะมีประสบการณ์เยอะก็เห็นได้ว่านะครับในต่างประเทศ
ค่ะ
นะโรงเรียนนะครับนะที่เป็นโรงเรียนนะครับของรัฐได้รับการสนับสนุนบางส่วนจากเงินของสลากกินแบ่ง
ค่ะ
นะครับ คนด้อยโอกาสในสังคม ไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุนะครับคนพิการนะครับคนที่มีปัญหาทางด้านนะความพร้อมในการเรียนอะไรต่างๆก็ได้ประโยชน์จากนะครับเงินจากตรงนี้นะการทำกิจกรรมสังคมเพื่อนะต่อต้านไม่ให้เกิดอบายมุขเพิ่มเติมนะครับการตั้งศูนย์เยียวยาผู้ที่ติดการพนันก็ได้เงินจาก นะสลากกินแบ่งจากการพนัน
การพนันค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเรามองว่า ประเทศเราเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเราก็เอาสิ่งดีๆจากต่างประเทศมาทำไมตรงนี้เราไม่เอามาบ้าง นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตรงนี้มาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับประชาชน นะครับเพราะเรามองว่าคนที่สามารถที่จะผลักดันนโยบายสาธารณะที่เกี่ยวกับเรื่องของการพนันโดยเฉพาะลอตเตอรี่ได้เนี่ยคือประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณธนากรพูดเนี่ยเรามองว่ามันเป็นพื้นฐานความจริงในสังคมที่เราอยากให้คนในสังคมเนี่ยร่วมกันรับรู้
ค่ะ
ปัจจุบันที่เรามีการแก้กฎหมายเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดีการแก้กฎหมายที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญก็ดีนะในเรื่องของการออกพรบเงินกู้ออกอะไรต่างๆพวกนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ สลากกินแบ่งแล้วยังไกลตัวมากกว่า
อืม
ยังทำความเข้าใจได้ยากมากกว่า นะครับสิ่งที่เราอยากจะทำให้สังคมนี้ได้รับรู้ถึงปัญหาของนะสลากกินแบ่งก็คือทำยังไงสลากกินแบ่งจะเป็นสลากกินแบ่งที่ไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลแต่เป็นสลากกินแบ่งเพื่อสังคม
ค่ะ
นะครับจึงเป็นที่มาของการออกกฎหมายที่เป็นคู่ขนานกับนะครับกฎหมายสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคือกฎหมายที่เราตั้งชื่อนะอาจจะเป็นชื่อที่นะฟังดูแล้วเนี่ยนะ องค์กรของรัฐอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเราตั้งชื่อว่าพระราชบัญญัติกิจการสลากเพื่อสังคมนะครับชื่อตรงนี้นะมันมีความหมายหลายอย่างก็สื่อว่าไอ้เงินที่ได้จากคนในสังคมต้องคืนกับสังคมอันนี้คือปรัชญาใหญ่ นะครับเราคงไม่เอาเงินจากสลากไปซื้อรถถังเราไม่เอาเงินจากสลากไปจ่ายเงินเดือนตำรวจเราคงไม่เอาเงินสลากไปสร้างสะพานข้ามแม่น้ำหรือว่าไปสร้างรถไฟความเร็วสูงไม่ใช่นะเพราะเงินเหล่านั้นต้องมาจากที่อื่นครับแต่เงินจาก นะครับประชาชนโดยเฉพาะยิ่งการมีความสุขทุกๆ15วันหรือต่อไปจะกลายเป็น7วันหรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้นะควรจะทำให้สังคมเข้มแข็ง
ประชาชน ค่ะ
ควรจะทำให้เขารู้ว่า เล่นการพนันนะมีผลเสียแต่เล่นพอประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้รัฐะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้คิดตรงนี้นะ ไม่ได้คิดตรงนี้ จะเห็นได้ว่าเงินจาก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยช่วยสังคมเยอะแต่เป็นการช่วยสังคมในลักษณะที่มันเหมือนกับ
เลือกปฏิบัติไหมคะ
นะครับ เหมือนกับ การโปรยอะไรบางอย่างลงไปในแม่น้ำมันไม่เป็นรูปธรรมครับแล้วมันไม่สามารถที่จะทำอะไรที่ยั่งยืนได้
อืม ค่ะ ดิฉันเคยเห็นโรงพยาบาลที่บอกว่าสร้างโดยเงินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อันนั้นเป็นสลากการกุศลครับ
อ๋อสลากการกุศล
อันนั้นเนี่ยเป็นสลากการกุศลซึ่งออกตามมติคณะรัฐมนตรี
ไม่ใช่มีใครไปขอเพื่อสร้างตึกใช่ไหมคะ
คงจะไม่ได้ครับถ้าสร้างตึกนี่ทีเดียวหมดคนอื่นคงไม่ได้หมดเลยเพราะว่าเป็นเงินก้อนที่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ แต่ถามอาจารย์นิดนึงว่าใครรู้บ้างว่า เงินเพื่อสังคมเข้าไปจ่ายใครบ้าง
ตรงนี้แหละฮะเป็นปัญหาใหญ่ นะครับเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมว่าเงินของพวกเราแต่พวกเราไม่เคยรับรู้ นะครับเงินของคนที่ซื้อสลากแต่จริงๆคนซื้อสลากถ้าอยากจะรู้จริงๆก็ได้นะครับแต่ว่าใครล่ะครับจะไปมีเวลาว่างมากพอเพื่อจะรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นที่มาของว่าเราต้องมีคณะกรรมการหลายๆชุดแล้วในบรรดาคณะกรรมการหลายๆชุดเนี่ย
ค่ะ
นะครับตัวแทนภาคประชาชนต้องเข้าไปมีส่วนร่วมหมดจะเห็นได้ว่าร่างกฎหมายสำนักงานร่างกฎหมายสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยกับร่างกฎหมายที่เป็นร่างกฎหมายกิจการสลากเพื่อสังคมเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนคือที่ผมจะพูดสรุปคือบทบาทของภาคประชาชนในการเข้าไปกำกับบริหารจัดการและจัดสรรเงิน ตรงนี้คือหัวใจสำคัญ
ค่ะ
นะครับหัวใจสำคัญพูดง่ายๆว่าอาจารย์ธีระจะถามว่า กฎหมายฉบับใหม่ดีกับฉบับเก่ายังไงผมก็พูดตรงๆเลยว่าฉบับใหม่ดีตรงที่ว่าผู้มีส่วนได้เสียในสังคมคือภาคประชาชนได้เข้าไปมีบทบาท
ค่ะ ทั้งบริหารและจัดการเงินรายได้จากประชาชน
ได้เข้าไปมีบทบาท ครับตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำ
ค่ะ
ต้นน้ำก็คือการกำหนดนโยบายกลางน้ำก็คือการบริหารจัดการอย่างเช่นที่คุณกิติพงศ์พูดในเรื่องของการ ช่องทางการจัดจำหน่ายการให้ส่วนลดนะฮะ นะแล้วก็ปลายน้ำก็คือเงินที่ได้เนี่ยเอาไปทำอะไร
อืม ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นครับก็สรุปง่ายๆว่าดีไม่ดี มันเป็นที่เชื่อว่า นะครับกฎหมายที่ดีคือกฎหมายที่มีการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างรัฐ และภาคประชาชน
ค่ะ
ถ้าตราบใดกฎหมายใดมีเฉพาะรัฐเท่านั้นเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้วินิจฉัย
คนจะออกมาเต็มท้องถนน
เป็นที่เชื่อว่ากฎหมาย อย่างนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับกฎหมายที่ภาคประชาชนมีส่วนร่วมหมดเนี่ยในเรื่องตั้งแต่การกำหนดการปฏิบัติและการนะครับบริหารจัดการเงินและการเยียวยาสังคมที่ได้ผลกระทบจากการใช้นโยบายนั้นอย่างหลังเนี่ย ทั่วโลกเขาเชื่อว่า นะครับมันดีกว่าอย่างแรก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของพระราชบัญญัติกิจการสลากเพื่อสังคมก็เป็นไปอย่างหลังนี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์จบได้ดีประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอันนี้ไม่ได้ศัพท์เฉพาะของผู้มีตำแหน่งใดๆนะคะเป็นศัพท์ทางธุรกิจที่ใช้ไม่ได้เป็นศัพท์ทางอุทกภัยหรือ น้ำทั้งหลายเป็นศัพท์ทางธุรกิจนะคะที่เขาใช้กันแต่เพิ่งมาดังช่วงสมัยรัฐบาลชุดนี้เท่านั้นเอง คุณกิติพงศ์คะทางออกที่ควรจะเป็น เรามีกลไก ที่ชัดเจนแล้วว่าจะขอรวบรวมรายชื่อประชาชนหลักล้าน เจ้าของเงินเจ้าของประเทศ อาจารย์วิเชียรบอกหลักการแล้วว่าต้องเป็นกิจการของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนอันนี้ฉันสรุปเองนะคะ คุณกิติพงศ์เห็นด้วยไหมคะ หรือมีข้อเสนอเพิ่มเติมเพื่อให้การผลักดันเรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาได้เชิญค่ะ
ครับก็ ผม <coughs> สองส่วนนะฮะส่วนแรกเลยอาจจะขอสรุปจริงๆทั้งสองท่านนะทั้ง คุณธนากรทั้งอาจารย์วิเชียรก็พูด ในส่วนของสาระหลักๆไปแล้วนะฮะ ผมขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของกรรมาธิการเนี่ยนะครับว่าหลังจากที่คุยกันมา
ค่ะ
เกือบปีได้นะฮะเชิญคนนู้นคนนี้เข้ามาพูดคุยไปรับฟังตรงนู้นตรงนี้ไปศึกษาของต่างประเทศอะไรต่างๆมาเนี่ยนะฮะเราก็สรุปมาว่า อย่างน้อย4เรื่องด้วยกันนะครับในตัวของการเปลี่ยนจากสลากกินแบ่งรัฐบาลไปสู่สลากเพื่อสังคมเนี่ยนะฮะอย่างน้อย4เรื่องที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ชัดเจน
มีอะไรบ้างคะ
นะ เรื่องที่1ก็เรื่องที่อาจารย์วิเชียรพูดไปแล้วคือเรื่องปรัชญานะฮะปรัชญาแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะคือปรัชญาเดิมเนี่ยนะฮะสลากเนี่ยเป็นเหมือนห่านทองคำของรัฐบาล นะฮะ
เป็นอ่างทองคำ
ห่านโทษห่านนะห่านทองคำมันจะไข่มาทุกวันเลยนะฮะแล้วก็อาจจะมีการแบบรีบเก็บไข่เร็วขึ้นนะที่เก็บไข่เร็วขึ้นมันก็ยิ่งไข่เร็วขึ้นนะไข่มากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นห่านทองคำแล้วรัฐบาลก็เอาเงินไปนะฮะ
ห่านอ๋อห่าน อ๋อค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ มีบทเรียนคล้ายๆกันอย่างนี้นะฮะก็เป็น ลอตเตอรี่ของรัฐเหมือนกันนะแต่เป็นในระดับรัฐนะฮะเขาบอกว่าทำจนถึงขนาดที่ว่า
ค่ะ
คือรัฐนั้นเนี่ยต้องหารายได้ถึงขนาดที่ว่า เวลาเขารู้ก็เหมือนบ้านเราเนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ยซื้อโดยคนจนนะโดยผู้ด้อยโอกาสโดยชนชั้นล่างของสังคมนะ
ค่ะ
ชนชั้นล่างของสังคมในสหรัฐเนี่ยเขาจะได้รับ อะไรเป็นเช็คเรียกเช็คอะไรเช็คเหมือนกับ บ้านเราอาจจะเทียบคล้ายๆกับพวกเบี้ยยังชีพอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีวันนะวันที่เป็นวันแจกเบี้ยยังชีพนะ พอวันแจกเบี้ยยังชีพปุ๊บเนี่ยนะฮะไอ้สลากของรัฐเนี่ยนะจะไปโฆษณาอยู่ใกล้ๆนะไปโฆษณาอยู่ใกล้ๆตรงที่เขารับเช็คกันนะฮะก็ปรากฏว่าเช็คมันไม่ค่อยเดินทางออกไปไหนนะส่วนใหญ่มันก็วนกลับเข้าไปสู่รัฐบาลอีกทีนะ
ก็คืนรัฐกลับไป ค่ะ
ครับ เราก็กลัวเหมือนกันนะว่าในบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าไปถึงระดับหนึ่งแล้วห่านทองคำมันเกิดทำงานได้ไม่ทันใจเนี่ยนะรัฐบาลอาจจะเพิ่มกลไกไปแจกใกล้ๆเบี้ยยังชีพของประชาชนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนจากการที่เป็นแหล่งรายได้
อืม
เพื่อนำเข้ารัฐจนทำให้ สำนักงานสลากเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นดีต่อเนื่องโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะต้องเปลี่ยนจากเงินที่จะเข้ารัฐเนี่ยมาเป็นเงินเพื่อการพัฒนาสังคม
ค่ะ
นะอันนี้ต้องให้ชัดเลยนะครับในเรื่องของปรัชญาประการที่2นะในเรื่องของการบริหารจัดการ การบริหารจัดการในขณะนี้เนี่ยมันมีความ เรียกว่า ชื่อเนี่ยกินแบ่งนะแต่ว่าการบริหารจัดการเนี่ยมันเป็นลักษณะกินรวบ
ค่ะ
นะกินรวบก็คือว่าทั้งผู้กำหนดนโยบายทั้งผู้ดูแลกิจการเนี่ยมันอยู่ในคณะเดียวกัน นะ กรรมการสลากนะสำนักงานสลากเนี่ยต้องทำหน้าที่ทั้งการควบคุมนโยบายด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็ทำหน้าที่ในการพัฒนากิจการด้วยนะแล้วถ้าถามกันตรงๆเนี่ยเขาจะเลือกทำอะไรก่อนนะครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในแง่ของการพัฒนากิจการเนี่ยคงจะมาเป็นอันดับแรก
เป็นอันดับท้ายๆ
นะ พัฒนากิจการเป็นอันดับแรกส่วนการควบคุมการให้ คำนึงถึงผลกระทบอะไรต่างๆเหล่านี้คงจะเป็นรองๆลงมาแต่รองระดับที่ไหนเราก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นในกลไกที่ กรรมาธิการ ได้ตัดสินใจขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือว่าต้องแยกอำนาจสองส่วนนี้ออกจากกัน นะมีอำนาจในส่วนของการกำกับดูแลนะมีกรรมการชุดหนึ่งนะแล้วก็มีกรรมการที่จะไปดูแลเรื่องการทำกิจการเนี่ยอีกชุดหนึ่งการพัฒนากิจการเนี่ยอีกชุดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นกรรมการควบคุมดูแลเนี่ยก็จะควบคุมดูแลการทำกิจการด้วย
ค่ะ
กรรมการที่ทำกิจการเนี่ยก็ดูแลเฉพาะกิจการไปนะครับไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องไป นั่นของเรื่องของนโยบายใหญ่ๆนะก็จะมีกรรมการอีกชุดหนึ่งแล้วแต่กรรมการทั้งสองชุดจะต้องมีส่วนร่วมจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายอย่างที่อาจารย์วิเชียรว่านะครับต้องเข้าไปประการที่3นะครับประการที่3เป็นเรื่องของรายได้นะเราเห็นตัวของรายได้แล้วนะครับว่ามีขนาดเป็นระดับเอาละว่าไปท้ายสุดก็ระดับหมื่นล้านนะฮะเงินที่เข้ารัฐไปเฉยๆเลยเนี่ยนะฮะนะแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะอาจจะไปตรงรู้บ้างตรงนี้บ้างเนี่ยนะครับรู้บ้างไม่รู้บ้างเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
นะทางกรรมาธิการ เสนอว่าจะต้องเอาเงินตรงนี้เนี่ยออกมาสร้างความโปร่งใส นะแล้วก็มาสู่กระบวนการในการพัฒนาสังคมนะอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะมีกลไกมีอะไรต่างๆที่ชัดเจนยอมรับได้มีส่วนร่วมนะครับตรวจสอบได้นะเป็นที่มาของอีกหนึ่งกฎหมายที่ทำคู่ขนานกันก็คือกฎหมายกองทุนเพื่อสังคมเนี่ยนะฮะที่ทำคู่ขนานกันมาแต่ว่าจะโยงจากส่วนนี้เข้าไปส่วนสุดท้ายครับส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่
ค่ะ
แต่เดิมมาแทบจะไม่มีใครพูดถึงเลยนะฮะหมายถึงว่าในกิจการเนี่ยนะแทบจะไม่มีการพูดถึงเลยนั่นก็คือ เรารู้แน่ว่าสลากเนี่ยเป็นสินค้าที่มีผลกระทบต่อสังคม และส่วนใหญ่มันก็มักจะกระทบในทางลบด้วยซ้ำนะยกเว้นในทางดีก็คือมันเป็นสินค้าแก้เหงาเขย่าความหวังอะไรได้ในไประดับหนึ่งเนี่ยนะแต่ผลกระทบในทางลบเนี่ยมันมีมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นในกรรมาธิการบอกว่าทุกขั้นตอนของการดำเนินงานนะทุกผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับการนำมาใช้หรือว่าคำนึงถึง
ค่ะ
ต่อการแก้ปัญหาที่เป็นผลกระทบ ทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากสลากด้วยไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหรือว่าการเยียวยาผู้ที่ตกอยู่ในปัญหานั้นนะครับจะต้องแก้
ติด ผู้ติดพนันทั้งหลายใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะ
ค่ะ
ท้ายที่สุดนะอาจารย์ผมเพิ่มในเรื่องของแล้วเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้มันเป็นรูปธรรมได้อย่างไรนะ
ค่ะ
คุณธนากรพูดถึงเรื่องของการรวบรวมรายชื่อไปแล้วนะครับอันนั้นก็เป็นในเรื่องของ กระบวนการทางกฎหมายที่เราจะผลักดันเข้าไปนะแล้วคงต้องมีการติดตามอะไรต่อไปด้วยแต่ผมคิดว่าอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆก็คือต้องทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อยู่ในที่แจ้งนะเอามาพูดกันให้ เรียกว่าเป็น พูดกันให้ขลมไปทั้งเมืองเลยนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามพูดกันให้เต็มที่พูดกันให้มากมันอาจจะมีข้อขัดแย้งเห็นไม่ตรงกันมันอาจจะมีข้อที่ ยังเรียกว่าต้องอภิปรายถกเถียงอะไรต่างๆกันบ้างแต่นั่นเป็นสิ่งดีที่จะทำให้ เรื่องต่างๆเนี่ยนะมันถูกกระตุ้นความสนใจนะแล้วเราอาจจะไม่ต้องไปเป่านกหวีดบ่อยๆนะเพราะเดี๋ยวถ้าเป่านกหวีดนะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมาปัดเป่าหวูดความเร็วสูงนะ <laughs> มันก็จะดังไปขลมไปทั่วเมืองโดยที่เป็นเสียงดังอะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าถ้าเกิดเราเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกันมากๆเนี่ยนะไอ้เสียงดังที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเสียงดังแห่งปัญญานะเป็นเสียงดังแห่งการแลกเปลี่ยนนะจะตกผลึกหรือไม่จะเร็วช้าแค่ไหนเนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอให้มีการพูดกันให้มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่คุณกิติพงศ์พูดถึงคือทำเป็นกระแสสังคม ให้สังคม ได้เรียนรู้ปัญหาไปพร้อมๆกันได้ถกคุยถกซักถามจนตกผลึก เพราะบางคนดิฉันเชื่อว่าข้อมูลหลายคนได้มีไม่เท่าสามท่านนี้นะคะ แล้ววันนี้ที่ฟังดิฉันก็เชื่อว่าน่าจะเป็นช่องทางที่จะนำข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปเผยแพร่เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันและเห็นประโยชน์ของการผลักดันรวมถึงเห็นความจำเป็นว่าทำไมต้องมาร่วมกับคุณธนากรด้วย นะคะ มีกำหนด deadline มัน 24 พฤศจิกายนเหมือนกันไหมฮะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์เอาละค่ะช่วงสุดท้ายที่ท่านผู้มีเกียรติที่วันนี้ให้เวลาสละเวลาของท่านมาร่วมรับฟังปัญหาสังคม ซึ่งเป็นปัญหาหนัก เป็นปัญหาที่พยายามจะแก้กันมา แต่ก็ดูแล้วคนแก้ก็ยังต้องพยายามอยู่อีกระยะทางยาวไกลนี่นะคะ อยากเห็นความสำเร็จ อยากเห็นส่วนร่วมและอยากฟังเสียงของท่านด้วย เชิญท่านผู้มีเกียรติ เขียนใส่กระดาษมาหรือใช้ไมค์ที่อยู่ข้างๆท่านได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลที่ปรากฏไว้บนเวทีนี้ อาจจะไม่ใช่คำถาม แต่เป็นข้อเสนอหรือข้อสังเกต รวมถึงมาเตือนสติพวกเราก็ได้ว่าเราอย่าฝันลมๆแล้งๆ ใช่ไหมคะอาจารย์ แต่เราก็มีสิทธิ์ฝัน และเราก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปนะคะ ทุกปัญหามีทางออกคิดในแง่บวกเชิญค่ะ รบกวนแนะนำชื่อและสังกัดขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมนายวัชรกิจทองหล่อนะครับ จากเด็กรุ่นใหม่ไม่พนันนะครับ คือผมอยากทราบว่าจากข้อมูลที่หามานะครับ ก็คือเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลก็มีการได้เงินกินเปล่าตรงนี้นะครับ คืออยากทราบว่าจากข้อมูลที่เรา ประชุมกันมาตั้งแต่เช้านะครับ
ค่ะ
จะไปถึงรัฐบาลหรือว่าจะให้รัฐบาลรู้เห็นกับข้อมูลอย่างนี้ได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจเป็นคำถามง่ายๆจาก common sense สามัญสำนึกปกติอาจารย์วิเชียรต้องเดินทางไปสอนแล้วขอเสียงปรบมือให้ดร.วิเชียรตันสิริมงคลจากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะวันนี้อาจารย์ให้เห็นสาระสำคัญของกฎหมายของประชาชนอีกฉบับหนึ่งที่มีความใกล้ชิด แล้วก็ยังต้องการความร่วมมืออีกเยอะเลยนะคะเมื่อสักครู่สุภาพบุรุษหนุ่มน้อยถามว่าที่พูดวันนี้พูดภาษาชาวบ้านนะคะคุณธนากร มันจะมีประโยชน์อะไรใครจะได้ยินบ้างทำไงรัฐบาลจะรู้เห็นเป็นใจกับเราหรือจะเห็นด้วยกับเราถามคุณกิติพงศ์ก่อนเลยค่ะว่า ทำไงดีคะเสียงนี้ถึงจะไปไกลและมีพลังพอขนาดพูดกันรวมตัวกันเป็นแสนเป็นหมื่นก็ยังไม่ค่อยมีใครสนใจ
ครับผมว่าถ้าภายในช่วง วันสองวันสัปดาห์สองสัปดาห์นี้ก็อาจจะ ไม่ต้องไปเร่งมากนะฮะเพราะว่าเราคงสู้เสียงนกหวีดคงสู้เสียงแตรไม่ไหว <laughs> ไม่มีเรื่องอื่นอยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะคุยกันให้เป็นอาจจะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเป็นปูพื้นฐานความคิดอะไรต่างๆไปก่อนแต่เมื่อใดก็ตามที่
ค่ะ ค่ะ
สังคมมันเริ่มสงบกลับเข้าที่เข้าทางอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ค่อยๆเพิ่มความ ดังของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพิ่ม พื้นที่ในการพูดคุยอะไรต่างๆขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเตรียมก่อนอย่างที่คุณธนากรแล้วก็ทางเครือข่ายได้ทำอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ว่า เราคงต้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งประเด็นนี้นะพยายามคุยกันว่ามัน แน่นอนครับเป็นเรื่องยากนะเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพยายามจะมีการผลักดันเรื่องนี้กันนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เราตั้งความหวังเอาไว้มากนะแล้วก็พยายามที่จะใช้ประสบการณ์จากที่มันผ่านมาเนี่ยเป็นบทเรียนนะในการที่จะ
ค่ะ
สร้างความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นครับ
ค่ะขอบคุณมากคือคุณกิติพงศ์บอกว่า มันมีวาระที่อยู่ตรงหน้าอยู่เป็นวาระใหญ่เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะสู้ วาระนั้นยังไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็พยายามใช้หลายๆวิธีการเพื่อสร้างให้เกิดเวทีให้เกิดเสียงเล็กเสียงน้อยประกอบกันไปสะสมกันไปแต่ก็ยังมีแต่ก็ต้องในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะคุณธนากรมันถึงจะได้ผลนะคุณธนากรมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมไหมคะก่อนที่ไปที่คำถามถัดไป